เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone อีกแล้วนะครับเป็นไงบ้างอัปเดต patch ใหม่มานะครับมีอะไรใหม่แล้วก็น่าตื่นเต้นกันบ้างหรือเปล่านะครับก็รู้สึกว่าภาพเนี่ยจะคมชัดยิ่งขึ้นนะรู้สึกว่าโอ้โหแบบดูภาพแล้วมันมันน่าจะแบบไฟล์น่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมปะเนี่ยหรือว่าไฟล์เล็กลงอันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเยอะเลยสำหรับภาพหน้าล็อบบี้นะแล้วก็นี่เห็นไหมอัปเดตท่าทางใหม่ด้วยนะครับพวกท่าทางก็จะแบบอัปเดตสมจริงยิ่งขึ้นใช่ไหมถ้าใครได้ลองสังเกตดูนะครับคุณผู้ชมครับเออถ้าใครลองไล่ดูทุกท่าทางนะครับอ่ะก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมตัว Gen เอฟ เอฟ อะไรเนี่ยครับก็คือจะเป็นกิจกรรม FreeFire X กับ บี ที เอส นั่นเองนะครับก็จะมีตัวเหมือนห้องลับมานะครับตามปกคลิปแหละคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครได้ลองเล่นในฟรีสไตล์เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราสามารถเข้าห้องลับได้ยังไงนะครับนี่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 เข้าไปที่โซนฟรีสไตล์เลยนะครับในคลิปนี้ก็จะพาไปดูกันนะครับอันนี้ใครลองเข้าแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะถ้าคุณไม่สังเกตคือจะอาจจะไม่เห็นนะสำหรับห้องลับตัวนี้นะครับนี่ ปึ๊บนี่ก็ รู้สึกว่าจะมีปืนใหม่อัปเดตมาด้วยนะครับนี่เราเข้าไปดูสดๆร้อนๆเลยนะครับ จี สามสิบหก เนี่ยอ่ะก็อยู่ในห้องแชทเลยนะครับนี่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 อ่าแล้วก็นี่เห็นไหมจะมีโซนมาใหม่นะครับให้เราสามารถนั่งแล้วก็ถ่ายรูปบนโซฟาตรงนี้ได้นะครับปั๊บนี่เฮ้ย โคตรเท่ฮะ screenshot ไปนี่ แล้วก็ซูมได้ใช่ไหมเจ็ดอย่างเท่ฮะ เอ้ยอันนี้คือจะเป็นแบบโซนถ่ายรูปนะสามารถนั่งได้กี่คนเนี่ยโอ้หลีกให้เพื่อนนั่งบ้างดีกว่านะครับไปเพื่อนไปนั่งเลยแล้วก็วิธีการเข้าแนวคุณผู้ชมครับก็คือมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันยังไม่โผล่นะครับคือวิธีเข้าเนี่ยเราจะต้องไปต่อยมวยก่อนนะคุณผู้ชมครับนี่ในสนามเวทีตรงนี้เลยกดเข้าร่วมเลยนะเมื่อเรามาตรงนี้กดเข้าร่วมเลยนะครับปั๊บ จากนั้นให้คุณผู้ชมกดออกเลยนะครับนี่ปุ่มตรงนี้กดออกปุ๊บนี่มันก็จะเห็นเป็นห้องสีฟ้าๆนะครับให้เราเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ตอนนี้มันยังไม่เปิดหรือเปล่าแนวครับแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยมันเข้าได้นะเปิดเซิร์ฟมาแรกๆเนี่ยเข้าได้นะครับแต่วิธีเข้าก็ให้ทำตามนี้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้ามาพร้อมกับกิจกรรมอีเวนต์สายฟรีนะครับนี่ก็จะเป็นห้องประมาณนี้เลยนะครับก็มีให้ถ่ายรูปเท่ๆเลยนะครับนี่แล้วก็เวทีกว้างใหญ่มากคุณผู้ชมครับก็ผมเข้าอยู่คนเดียวนะตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยรู้สึกว่ามันก็ต้องมีคนเข้ามาด้วยแหละคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมครับเท่จัดๆเลยนะครับ เป็นห้องลับโซนฟรีสไตล์เลยก็ว่าได้นะครับก็ถ้าใครเคยเข้ามาแล้วแล้วก็เข้าได้ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะคุณผู้ชมครับโหโคตรเท่อะคุณผู้ชมดูดิก็จะเป็นห้องแบบคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้เลยนะมีเพลงด้วยก็เพลงโคตรมันแน่ <laughs> อันนี้ก็สามารถลองเข้ามาดูได้นะครับและต่อมานะคุณผู้ชมครับรู้หรือยังนะครับว่าโหมดซอมบี้กำลังจะกลับมาแล้วนะครับเรียกว่าเป็นโหมดขวัญใจใครหลายๆคนเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นโหมดซอมบี้ใหม่ที่แบบมี buff นะครับคุณผู้ชมครับสามารถเลือก buff ได้ด้วยนะครับซึ่งโอ้โหน่าจะสนุกมากเลยนะแต่ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่ายังไม่เข้านะครับมันอาจจะเข้ามาทยอยเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับอ่า ก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเรียกร้องนะสำหรับโหมดซอมบี้นะครับยิงซอมบี้หกโคตรจะมันเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันมี buff ให้เราเลือกนะครับอยากได้ buff แบบไหนก็สามารถเลือกเพื่อเล่นได้นะครับวันนี้เพิ่มความสนุกอีกอย่างนะครับอ่ะพูดถึง buff แนวนะครับก็โหมด Lone Wolf หรือว่าจะเป็นโหมดหมาป่าเดียวดายเนี่ยอัปเดตเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะได้ลองไปเล่นหรือยังนะครับรู้สึกว่าของตอนนี้เนี่ยยังไม่เปลี่ยนปะไม่รู้ว่าจะอัปเดตใน patch หน้าหรือเปล่าแต่บอกเลยเลยว่าเป็น buff ที่โคตรจะโกงนะครับอันนี้เลยนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวอย่างแบบเป็น buff ใหม่นะครับนี่ก็จะมี Aim Corrector นะครับโหสามารถแบบเหมือนน่าจะเป็นเหมือนเล็งตัวได้ง่ายขึ้นนะตัวนี้น่าจะแบบยิงเข้าเป้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมี glue นะครับตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นป้องกัน ice wall ได้แข็งแรงขึ้นนะแล้วก็จะมี เอช พี Damage นะอ่านี่ก็คือจะเป็นจากช่องนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัดมาผมลืมนะตอนนั้นก็คือจะเป็นให้ทดสอบแล้วผมคิดว่าจะเข้าไทยเลยที่ไหนได้ยังไม่เข้านะตอนนี้ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับสำหรับตัวเหมือน buff ใหม่นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาเป็นฟังก์ชันใหม่ใน หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับบอกเลยว่าน่าจะสนุกขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับนี่ลองดูนะนี่เดี๋ยวเขาจะลองใช้ให้ดูทดสอบให้ดูนะครับนี่นี่นี่ประมาณตรงไหนนะ นี่ก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอ่าไหนคุณผู้ชมครับเมื่อเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะมีเป็นปุ่มนะครับนี่เป็นแบบเหมือนอ่าเหมือนคล้ายๆตัว skill เลยนะครับเรากดใช้ปุ๊บนี่มันก็จะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า เอช พี นะเพิ่มเลือดเลยนะไม่ต้องมียานะไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับนี่มันเพิ่มเลือดนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห หรือว่าต่อยแรงขึ้นผมไม่มั่นใจนะตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะ เอช พี เนี่ยนี่เลือดลดหรือยังไงคุณผู้ชมลองสังเกตดูโอ้ มันก็มี buff ที่โกงกว่านี้เยอะแยะเลยนะที่จะทำให้เราเนี่ยโอ้โหเล่นได้สนุกขึ้นแน่นอนแนวครับนี่ก็จะมีตัว buff faster reload นะครับนั่นก็น่าจะเป็นแบบอ่า reload กระสุนได้ไวยิ่งขึ้นเนี่ยรอดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เขาจะลอง test ดูปุ๊บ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 แล้วก็ reload ปั๊บ กี่วิคุณผู้ชมครับปุ๊บโอ้โหโคตรไวนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยโคตรไวเลยแล้วแล้วก็จะมี buff ลด cooldown ด้วยนะครับเป็น skill กดใช้เหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็น cooldown ของอโลกแน่นอนเลยนะครับเป็น cooldown ของตัวละครนี่เห็นไหมเขาลองจับเวลาให้ดูด้วยโอ้โหโคตรไวแน่คุณผู้ชมครับดูดิ กี่วิเนี่ยสามสิบวิเหรอโอ้โห ลดไปได้เยอะเลยปกติเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแต่คุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีแบบโอ้โห buff เยอะแยะเลยนะครับน่าเล่นจัดอะคุณผู้ชมแล้วแต่หลายคนนะบางคนก็ไม่ชอบนะแต่ว่าก็คือนี่เห็นไหมมีแบบต่อยแล้วเกราะพังง่ายนะลองดูนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ต่อยดิก็คือยิงทุกรูปแบบเลยนะครับโจมตีทุกรูปแบบจะทำให้เกราะแตกไวยิ่งขึ้นเห็นไหมฝั่งตรงข้ามคือเกราะแตกเลยนะครับแต่ว่าเกราะก็คงจะไม่สำคัญปะเพราะว่ามันก็งอกมาใหม่เนี่ยเมื่อเราจบตาแต่ว่าเออมันก็เข้าตัวได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีการเจาะตัว ice wall ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเนี่ยตัวนี้คือเมื่อเราใช้ปุ๊บก็ยิง ice wall แตกปั๊บเลยนะครับนี่อ๋อมันไม่ใช่เป็น skill กดใช้แน่ครับก็คือจะเป็นโชว์เฉยๆว่าเราเรากำลังใช้อยู่แต่มันก็จะใช้อัตโนมัติเลยก็คือจะเป็น buff นะครับไม่ใช่ skill แบบกดใช้เป็น skill เหมือนตัว passive skill เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่อ่าตัวนี้ก็คือพันยาไวขึ้นนะครับยิ่งกว่าแม็กซิมอีกยิ่งเอาแม็กซิมมาด้วยก็โคตรจะโกงนะและสุดท้ายเนี่ย Headshot Collector ที่ผมบอกได้เลยว่าโคตรจะโกงเนี่ยก็คือล็อกหัวนั่นเองนะครับนี่ยิ่งกว่าโปรอีกนะลองดูนะปั๊บปั๊บแบบไม่ต้องไฮไลท์อะไรเลยนะครับ <laughs> คือแบบเราก็สามารถกดใช้ skill นี้เพื่อแบบยิงได้แม่นขึ้นนั่นเองเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่โคตรจะโกงเลยนะครับและพูดถึงของใหม่นะครับนี่ก็คือจะมีแพ็คใหม่มาอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับนี่เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเป็นชุดเหมือนตัวตลกอะไรประมาณนี้เลยนะครับละครสัตว์ใช่ปะนี่ปัง <laughs> เออนี่ก็น่าจะทยอยเข้าเร็วๆนี้นะครับครับนี่เท่จัดนะเป็นแบบเอ้ยมีแบบแครอทอยู่ข้างหน้าด้วยเอ้ยเป็นเหมือนกระต่ายใช่ปะเออเป็นชุดแบบแนวคอสเพลย์กระต่ายป่ะเนี่ยและต่อมาเป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับ Burning Lily เนี่ยครับก็คือ damage บวกสองแล้วก็ magazine ลบไปหนึ่งแม่นยำบวกหนึ่งเนี่ยครับคุณครับนี่ก็จะเป็นปืน เอ็ม สี่ มาใหม่เนี่ยครับก็รอดูกันเลยนะครับตัวนี้เท่จัดนะครับสีแดงเลยเอฟเฟกต์โคตรสวยชุดต่อมานะครับนี่เป็นชุดอะไรเนี่ยอ่าก็คือจะเป็นเหมือนชุดลายมังกรนั่นเองนะครับนี่มังกรแดงเนี่ยเท่จัดเลยตัวนี้ก็ เป็นแบบนักรบมังกรอะไรประมาณนี้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับนี่เลยนะครับเป็น Downtown Rider เนี่ยก็คือจะเป็นชุดไรเดอร์อ่าชุดนักบิดอะไรประมาณนี้เลยนะครับนี่ตัว R ด้วยแล้วก็แบบนักเลงด้วยนะเนี่ยโคตรเท่นะก็จะเป็นเสื้ออย่างเดียวนะตรงนี้นะอ่าก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับที่อัปเดตเข้ามากำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยก็คือจะเป็นโหมดซอมบี้ที่หลายคนรอคอยนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Lone Wolf นะครับอันนี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะว่าชอบหรือเปล่าที่เป็นฟังก์ชัน buff มาใหม่นะครับที่อาจจะอัปเดตใน patch หน้าหรือไม่ก็เริ่มทยอยเข้าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาเข้ามาจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะเอาให้ทดสอบแล้วว่าเออมันดีหรือไม่ดีเขาจะได้ไม่เอาเข้าเนี่ยลองคอมเมนต์หน่อยละกันว่าใครชอบ buff แบบพวกนี้แบบล็อกหัวอะไรพวกนี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับแล้วก็วิธีการเข้าเป็นโซนฟรีสไตล์ไปห้องลับเนี่ยใครเข้าได้แล้วก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับแคปรูปเท่ๆมาอวดกันหน่อยละได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah, yeah.